สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ้ยเฮ้ย
ขอจับมือหน่อยครับขอจับมือหน่อยครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขอจับมือหน่อยครับ
ครับผมเป็นดาราครับผมเป็นดาราขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับจับมือนะครับ ครับผมครับผม ฮะเครื่องบินเราตก เรามีหิวข้าวนะต้องรับบริหาร stamina ดีๆเราต้องเก็บเสบียงอย่างน้อยคนละอันติดตัวไว้
งั้นเหรอ
เก็บอาหารไว้เยอะๆยิ่งดี
เปิดกระเป๋าได้ด้วย
ใช่แล้ว
ปะ ปีนยังไงวะ
เออนั่นแหละนั่นแหละ
ลิง เฮ้ย
Come on Come on
ขโมยโอ้โหรถไวมาก
ใช่ใช่ <laughs> เว้ยปีนมาเพื่อนปีนมา <laughs> ฟอนให้กันได้เอ้ยอยาอยาโอ้เอาเลยเพื่อน
เอาไปดิ เสร็จกู
เอ้ยเอา first aid ไปหน่อย first aid ไปหน่อย เบ้เอา first aid ใส่กระเป๋าให้หน่อย
เฮ้ยไอ้อะ
มันเป็นพิษที่เพื่อนให้มาเมื่อกี้ <laughs> มันมี
เอาเหรอ
เออมันมีบางอันที่เป็นพิษด้วยเพื่อนเกมนี้มีวงบีบแล้วเว้ยมันคือมันจะมีหมอกบีบเราเราต้องรีบขึ้นไปข้างบน
ไปไหนอะ
ในวงบีบ
เหมือนพับจี
มันพับจีระวังเพื่อนอย่าไปโดนน้ำ
โอ้
<laughs> อย่าไปโดนน้ำ
โอ้
อย่าไปโดนน้ำ
มันคือน้ำเหรอวะขี้กูโดนต้นไม้สัส
มากันเถอะใกล้ถึงแล้วเราใกล้ถึงฟังฝัน แล้วเป้จะเห็นว่าว้าวเลยอะแบบเป้เห็นต้องว้าวเลยอะ บอกเลย
ว้าว
<laughs> ได้อะไรไหม วิได้ยา
ยา
เพื่อนทำอะไรให้ดูหันไปข้างหลังนะ
เอาไม่ทันละ
หันไปข้างหลังนะเพื่อน
What?
<laughs>
เชี่ย โหเสียบค่ะ
แสบครับ
เฮ้ยมันต้องสุกจากต้นเท่านั้นเหรออันนี้
ใช่มันต้องสุกอะเพื่อน กระเป๋า
โอ้โหโอ้ ดีจัด ดีจัด
<laughs>
อุ้ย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 
Energy Drink ผลตามมาคือจะง่วงนอนนะเบ้
เออ
<laughs>
ดีนะไม่วูบ